เดี๋ยวเราไปที่บ้าน ป้าสุขกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็8 โมงเช้า เมื่อคืน หลับเที่ยงคืนยาวถึง 5:30 แล้วก็ จริงๆตื่นมาช่วงหนึ่งนะมาเข้าห้องน้ำ ตอนประมาณ 2:30 จากนั้นก็นอนเล่น อินเทอร์เน็ตไป หลับอีกที 3:00 มั้ง ตื่น 5:30 แล้วก็นอนเล่นถึง6 โมงกว่าก็ลุกแล้ว นี่เดี๋ยววันนี้ก็ โหเป็นน้ำแข็งหมดเลยเนี่ย โอ้โหได้ยินเสียงไหมเนี่ย นี่ มีสเก็ตได้เลย <laughs> เราเดินไปข้าวตรงนู้นก็ได้นะ นี่คือปั๊มน้ำมันนะครับ จะสังเกตได้ว่า เดี๋ยวเราก็ไปกวาดสโนว์ แล้วก็ โรยเกลือต่อเพราะนี่พื้นเป็นน้ำแข็งหมดแล้ว แต่นี่ผมใส่รองเท้า ที่มันเป็น กันหิมะด้วย ก็เลยนั่น เสียงโอ้โหเสียงบดกับน้ำแข็งเลยผม นี่เดี๋ยวเราจะดูฝั่งแมนฮัตตันนะ นี่ ดูฝั่งแมนฮัตตันครับ ว่าเป็นยังไง แล้วดูอีกฝั่งหนึ่งนะ <laughs> จริงถ้าตกใหม่ๆมันก็สวยนะ แต่พอตกนานแล้ว มันดำมาเลย แต่ตอนนี้มันสโนว์หรือมันฝนวะเนี่ย แต่ตอนนี้มันก็-10 -8 นะ8 องศาซี เดี๋ยวถ้ามันละลาย แล้วมันแข็งต่ออันนั้นน่าจะยาก นี่ได้ยินเสียงขุดกันแล้วเห็นนะ เสียงขุดสโนว์กันทั้งนั้นเลย โอเค กวาดเรียบร้อยสองบ้านนี้โรยเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ มือตัวเอง <laughs> ก็ โรยเกลือเรียบร้อย นี่ มันก็จะทำให้มันไม่ละลายเป็นน้ำแข็งอะนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ ช่วง บ่าย แต่นี่ก็โรยเกลือจนจะหมดละ เดี๋ยวเรา ไป กลับไปบ้านดีกว่านะ แล้วเราก็ กิน นั่งพักผ่อนต่อ เนี่ยเก็บภาพบรรยากาศไว้นะคะ นี่เราเดินไปด้านนี้ เพราะว่ามันโดนวอล์กพอดี ตอนนี้มันก็เป็นสโนว์ลงมาอีกแล้ว เบา เดี๋ยวเราก็รอข้ามถนนนะคะตอนนี้ก็ ไฟล้นวอล์ก ข้ามด้านขวางนั่นละ มันไม่ดีอย่างเดียวแว่นตามันขึ้นฝ้า ทำอะไรมันก็ไม่ถนัด <laughs> วอล์กแล้ว เดี๋ยวเช้านี้มันเบาๆนะ ไม่ต้องแรงเยอะ นี่ นี่ขนาดเป็นรองเท้าโดยเฉพาะนะ มันก็ยัง มีลื่นบ้าง นี่ถ้าไม่ใช่รองเท้าของมันนะ แย่เลย โอเค ถึงแล้วบ้านลุงครับ